ขนมจีนเส้นเหนียวหนุบหนับเหนียวพันยันไส้ ผู้ใดอยากกินห่อละ 9 บาทจ้าพี่น้องจ้า ไข่งามงามพี่น้องมื้อนี้ ไข่เป็ดลูกเวียดนามนะคะ อันนี้เพจน้องแพทเนาะ ไข่เป็ดก็ของน้องแพทนะทุกคนนะ มาแซ่บๆ นำกันจ้ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้เบียร์ได้ตำซั่วไข่ลูกเป็ดเวียดนามค่ะ คืออยากจ้ะพี่น้องจ๋า กิน นี่ เส้นขนมจีนจ้ะ แล้วก็ไข่เป็ดเวียดนาม อ๋อ มีอันนี้นำ แล้วก็ได้หนังไก่นะคะ ลุงพงษ์หนังไก่ทอดกรอบนะคะทุกคนค่ะ แกล้ม ได้เอามาแกล้มด้วย มาจ้า แซ่บๆ นำกัน เป็นขนมจีน มื้อนี้ใส่อันนั้นมานำด้วยจ้ะพี่น้อง ใส่เส้น เอ้ย วันนี้ใส่เส้นมะละกอมาด้วยนะคะ ขนมจีนเส้นเหนียวหนุบหนับเหนียวพันยันไส้ ผู้ใดอยากกินห่อละ 9 บาทจ้าพี่น้องจ้า 90 บาทได้ 10 ห่อค่ะ 10 ห่อ 90 บาท มีปลายทางนะคะ ผู้ใดย้านบ่ได้รับของก็สั่งเป็นเก็บปลายทางได้เด้อจ้า สั่งกับเบียร์ได้เลย พิมพ์ว่าอยากกินหรือว่าสนใจใต้คลิปนี้นะคะ หรือว่าจิ้มลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้า หนังไก่ก็แซ่บ เส้นเล็กเหนียวนุ่ม อร่อย ไข่งามงามพี่น้องมื้อนี้ ไข่เป็ดลูกเวียดนามนะคะ อันนี้เพจน้องแพทเนาะ ไข่เป็ดก็ของน้องแพทนะทุกคนนะ มา แซ่บๆ นำกันจ้ะ มัน บักหุ่งต้นอยู่บ้านเจ้าของ ขนมจีน เบียร์อยากจะบอกว่าเอาไปทำข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้านี่โคตรแซ่บเลยพี่น้อง มื้อนี้เบียร์ขูดเส้น ขูดเส้นตำบักหุ่ง ไข่ ไข่พี่น้อง มัน อันนี้เบียร์ทำห่อเดียวนะคะทุกคน ขนมจีนห่อเดียว คุณนะ สวดถาด มื้อนั้นเฮ็ดสองห่อให้เบียร์ เบียร์กินบ่เบิดแหม มันหลายโพด หนังไก่ทอด อร่อย ลุงพงษ์ เบียร์ไปกดมา หนังไก่อ่ะ เบียร์มักสั่งมา เพราะว่าลูกเบียร์มัก เพิ่นมักเอามากินกับข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง เอามากินกับข้าวเหนียว บ่ต้องเฮ็ดกับข้าวยาก มักหลาย มะระ เอ้า มะระมันคือบ่อันนี้วะ เป็นไรอ่ะ ตกใจ โอ้ มันบ่ ข้างในมันนิ่ม นี่ไข่จ้ะพี่น้องจ้า มาจ้ะ ลายงามงาม สมัยเบียร์เป็นเด็กน้อย เบียร์ชอบกินไข่ลูกมาก แต่สมัยนั้นมันไม่มีไข่เป็ด มันจะเป็นไข่ไก่ ถ้าคนอีสานก็สิเอิ้นว่า ไข่ฮังๆ ไข่ลูก ไข่โต แต่ไข่ไก่นี่มันสิมีกลิ่นแบบ มีกลิ่นเลย คือเอาง่ายๆ พี่น้อง เขาบ่ได้เฮ็ดเป็นแบบว่า สินค้าอะไรอย่างงี้เนาะ มันเป็นไข่ที่แบบว่า มันไม่ฟักอ่ะ เหม็นอยู่ แต่ว่าก็แซ่บ พี่น้องจ๋า เหม็นแต่อร่อย เหม็นแต่แซ่บ แต่ว่าอันนี้ไข่เป็ดนี่บ่มีกลิ่นเลย ไม่มีกลิ่น ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็น อันเนี้ยระดับ 2 กำลังเป็นโตนี่ นี่ นี่ อันนี้นี่เป็นตัว กำลังเป็นตัวนะคะ บางคนก็ชอบกิน บางคนก็ไม่ชอบกินเนาะ แข็ง บางคนก็ชอบเคี้ยว บางคนก็ไม่ชอบกิน เบียร์ก็ไม่ค่อยกิน มันแข็ง บักนาว สดชื่น โอ๊ย แซ่บจ้ะพี่น้อง ไข่น้องแพทงามงาม เบียร์สั่งมาจากเพจน้องแพทอันนี้ ใครอยากกินก็ทักเพจน้องได้เลย แซ่บ ส้ม เอาละค่ะพี่น้องคะ ผู้ใดอยากกินขนมจีนด้วยจ้ะ ห่อละ 9 บาทนะคะ ทักหาเบียร์ได้เลยนะคะทุกคนค่ะ แซ่บ เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากๆ มีเก็บปลายทาง สนใจพิมพ์สนใจได้เลยค่ะ เอาละค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ